สวัสดีจุงกะนะครับ นี่คือบ้านผมเนาะ
ครับ
แต่ผมสิบ่ได้หมายความถึงบ้าน ลุงคนนี้เนี่ยผมเห็นแกมาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย
อืม
ตาคนเนี้ยเห็นแกตั้งแต่เด็กแกจะพิการแกจะเลี้ยงวัวสมัยแต่ก่อนนี่วัวแกเป็นร้อยตัว
อืม
สมัยก่อนแล้วแกก็ค่อยๆขายตอนนี้เหลืออยู่2ตัว
นายฮ้อยนายฮ้อย
แต่แกเป็นคนพิการนะแกเลี้ยงวัวตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลยเนี่ยผม อยากเห็นรอยยิ้มแกแต่แกพิการนะแล้วแกก็พูดไม่ค่อยชัด
อืม
ไปเบิ่งมา กัปตัน
อืมมัวดีกว่า
อย่าเพิ่งไป กัปตัน ยิ้มให้ดูหน่อย ยิ้มให้ดูหน่อย ยิ้ม ยิ้มให้ดูหน่อยเกินเลย ยิ้มให้ดูหน่อยอันนั้นยังเอาเลย <laughs> ผม ตอนบ้านที่ผมทำเนี่ยแกชอบมานั่งเล่นเนาะ อยู่ติด ได้นี่เปลี่ยนบ้านบ่
เออ
เปลี่ยนบ้านนะอ่ะ โอ้ย นี่น่ารักแท้นี่ครับ เอาอีก <laughs> แกเป็นคนพิการ แกเป็นคนพิการแก พิการมาตั้งแต่เกิดมานะ
ขาหน้าบ่
ขาเราก็ยัง
เบ็ด
บ่ค่อยคล่อง
คือซีกหนึ่งบ่
แม่นแล้วแขนเราก็ใส่บ่ได้ใส่บ่ได้ เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วเนี่ย
ปีแรก
หลายปีแล้ว เจริญชนะให้มันนะ อันนี้โนมันตู้นี่
นี่เฮ้ย
โนปีตู้ เหลือ2ตัว
อืม
ปีกระดำเมียนมันตู้ ดัลฮาซับ ผมถามแกว่าสมัยก่อนมีวัวกี่ตัว แกบอกว่าเยอะ เยอะมาก นะครับ <laughs> โนปีตู้ เหลือ2ตัวนะครับเหลือ 2ตัว
อืม
นะครับ
ที่เขาถึง
ฮะ โตโต นมกูลาปเตีย ตอนนี้มันเย็นแล้วเขาจะพาวัวเข้าบ้านนะครับ
อืม
บาทบาทบาท
อาชีพหลักคือเลี้ยงวัวนะครับ
โต น้ำหลับโต ฮะ เอาไปเจ้าน้ำเวลาโต น้ำเวลาโต มา บาทบาท อินเสิร์ตเอาบรรยากาศ ด้านมาหน่อย บรรยากาศโคตรดีพี่น้องเอ้ย นี่คือบรรยากาศหลังบ้านผมนะครับ ช่วงทุ่งนาหลังบ้าน